ที่2โลกแห่งความสุขที่แท้จริง สุริยา สุริยารู้สึกทึ่งกับความงดงามของโลก คู่ขนานแห่งเทรา ที่ยังคงสภาพแวดล้อมธรรมชาติไว้อย่างสมบูรณ์แบบพื้นที่ทั้งหมดรอบตัว เขาเต็มไปด้วยสีสันจากดอกไม้หลากชนิด ที่บานสะพรั่ง ป่าไม้เขียวชอชุมที่ทอดยาวสุดสายตาและลำธารน้ำใสที่ไหลผ่านอย่างนุ่มนวล สัตว์น้อยใหญ่ที่เดินเตะไปมาโดยไม่รู้สึกกลัวหรือเป็นภัยต่อมนุษย์ สุริยา โลกนี้ช่างสวยงามและสงบสุขเหลือเกินดูเหมือนทุกอย่างสมดุลอย่างจะมีความสมดุลและพอดีไม่มีใครเบียดเบียนหรือทำร้ายใคร ทีนี้ทุกสิ่งทุกอย่างถูกออกแบบให้ดำรงอยู่ร่วมกันอย่างสมดุล สัตว์ในโลกนี้ไม่ทำร้ายกัน พวกมันอยู่ร่วมกันได้อย่างสันติ ส่วนมนุษย์ก็เช่นกัน เราไม่กินเนื้อสัตว์ แต่เลือกบริโภคพืชผลที่ปลูกขึ้นเองตามธรรมชาติ โดยไม่เบียดเบียนชีวิตใดเดีย ขณะที่สุริยาเดินสำรวจรอบปล่องเขาเห็นคนกลุ่มหนึ่งกำลังเก็บผลไม้และผักสดๆจากสวนที่อยู่ใกล้ๆ ทุกคนทำงานด้วยรอยยิ้ม และแบ่งปันผลผลิตที่ได้ให้แก่กันโดยให้แก่กัน ไม่มีการแลกเปลี่ยนเงินตราหรือสิ่งของ ทุกคนที่นี้ดูเหมือนจะมีความสุขและเต็มใจที่จะให้โดยไม่ต้องการสิ่งใดตอบแทน ทำไมที่นี่จึงไม่มีการใช้เงิน หรือการแลกเปลี่ยนเหมือนในโลกของฉัน ในเทราความสุขและความสมดุลไม่ได้วัดจากสิ่งของหรือเงินตรา แต่เป็นการให้โดยไม่หวังผลตอบแทน โดยไม่หวังผลตอบแทน ทุกคนที่นี่มีความเข้าใจว่าแบ่งกันคือการสร้างความสุขที่แท้จริง เงินตราไม่ได้มีความหมายในโลกนี้ เพราะเรารู้ว่าสิ่งที่มีค่าที่สุดคือความสงบและความรักที่เรามีให้แก่กัน And I can be happy with นี่เอง แล้วทุกคนจะได้รับสิ่งที่ต้องการได้อย่างไร หากไม่มีเงินในการแลกเปลี่ยน ขณะที่เขาถามคำถามนี้ คนหนึ่งในกลุ่มเก็บผลไม้เดินเข้ามาทักทายสุริยาด้วยรอยยิ้ม คนเก็บผลไม้ยินดีที่ได้พบเธอสุริยา ที่นี่ทุกคนมีสิ่งที่ต้องการอยู่แล้วจากธรรมชาติ เราปลูกพืชผลเพื่อแบ่งปันกัน ไม่มีใครขาดแคลน เพราะทุกคนมีความรู้สึกยินดีที่จะให้แก่กันอย่างสันติสุข แล้วถ้ามีคนที่อยากได้มากกว่าที่ควรจะได้รับ หรือไม่ยอมแบ่งปันจะทำอย่างไร ภูธรยิ้มก่อนที่จะตอบคำถามสุริยา ในเทรา การโลภหรือความไม่ยินดีที่จะให้เป็นสิ่งที่ไม่เคยเกิดขึ้น เพราะทุกคนเข้าใจว่าการมีสิ่งของมากเกินไปไม่ได้ทำให้มีความสุขเพิ่มขึ้น ตรงกันข้าม มันจะทำให้ชีวิตวุ่นวายและสูญเสียความสงบสุขไป การเรียนรู้ที่จะให้และพอใจในสิ่งที่มีเป็นแก่นแท้ของการดำรงชีวิตในโลกนี้ สุริยะเริ่มเข้าใจว่าทำไมโลกนี้ถึงได้สงบสุขและเต็มไปด้วยความรัก ทุกคนต่างเข้าใจและยอมรับว่า ความสุขที่แท้จริงไม่ได้มาจากการสะสมทรัพย์สิน แต่จากการมีความสัมพันธ์ที่ดีกับผู้คนธรรมชาติตัวชาติรอบตัว โลกนี้ช่างแตกต่างจากโลกที่ฉันเคยอยู่จริงๆ ฉันรู้สึกว่าที่นี่คือที่ที่ฉันควรจะได้เรียนรู้และเติบโตไป พร้อมกับผู้คนที่เข้าใจความหมายที่แท้จริงของชีวิต เรายินดีต้อนรับเธอสุริยา ที่นี่เธอจะพบกับความสงบสุขและความรักที่แท้จริง ใช้เวลาเรียนรู้และเข้าใจตัวเองไปพร้อมกับเรา อ้าว ในเทรามีสิ่งที่เธอต้องการมากกว่าที่เธอคิด สุริยารู้สึกถึงความอบอุ่นในใจที่ไม่ได้มาจากสิ่งของใดๆแต่จากความรู้สึกเป็นส่วนหนึ่งของโลกนี้ โลกคู่ขนานที่สร้างขึ้นจากความรักและการแบ่งปันอย่างแท้จริง เลือกสถานะหนึ่งในหลายๆ ความเป็นไปได้เหล่านั้น โลกคู่ขนานเกิดจากความเป็นไปได้ที่แตกต่างกันเหล่านี้ ในทุกช่วงเวลา ทุกการตัดสินใจที่เธอทำ ทุกการเคลื่อนไหว ทุกความคิด มันสามารถก่อให้เกิดโลกใหม่ที่แยกออกไปจากโลกเดิม แล้วโลกคู่ขนานที่เรากำลังอยู่ตอนนี้มันเกิดขึ้นจากอะไร โลกเทราแห่งนี้เกิดขึ้นจากความเป็นไปได้ที่เลือกที่จะเดินเส้นทางที่แตกต่างไปจากโลกเดิมในจักรวาลของเธอ มันคือโลกที่ไม่ได้รับผลกระทบจากการทำลายธรรมชาติและความโลภของมนุษย์ ทุกสิ่งที่เธอเห็นในโลกนี้ เป็นผลมาจากความเป็นไปได้ที่คนในโลกนี้ เลือกที่จะเกื้อกูลกันและใช้ชีวิตอย่างสมดุลกับธรรมชาติสุริยา แล้วมีโลกคู่ขนานอีกกี่แห่งที่ยังไม่ได้ถูกค้นพบ ภูธรยิ้มอย่างเงียบๆก่อนที่จะตอบภูธร จากการคำนวณและทฤษฎีควอนตัมมีโลกคู่ขนานมากมายที่เกิดขึ้นและดำรงอยู่ บางทฤษฎีเชื่อว่ามีถึงเม็กซิซีเซโลกคู่ขนาน ซึ่งแต่ละโลกเกิดขึ้นจากความเป็นไปได้ที่แตกต่างกัน การเปลี่ยนแปลงเพียงเล็กน้อยในความคิด หรือการตัดสินใจสามารถนำไปสู่โลกใหม่ที่แตกต่างกันอย่างสิ้นเชิง และแต่ละโลกเหล่านั้นก็มีชีวิตและกฎของตัวเอง แล้วทำไมเราไม่สามารถรับรู้หรือเดินทางไปยังโลกเหล่านั้นได้ไงอะ การเดินทางระหว่างโลกคู่ขนานเป็นเรื่องซับซ้อน และต้องการการเชื่อมต่อผ่านมิติที่เรายังไม่เข้าใจทั้งหมด แต่การมีอยู่ของพวกมันไม่ใช่เรื่องเพ้อฝัน แต่เป็นผลมาจากกฎของควอนตัมที่ไม่อาจอธิบายได้ด้วย กฎฟิสิกส์แบบดั้งเดิม โลกคู่ขนานเหล่านี้ดำรงอยู่ในที่ที่เราไม่สามารถสัมผัสได้ผ่านประสาทสัมผัสของเรา แต่มันยังคงมีอยู่และทำงานในรูปแบบของตัวมันเอง สุริยา น่าอัศจรรย์จริงๆ โลกที่แตกต่างกันไปตามความเป็นไปได้ของทุกการกระทำทุกความคิด หากมันเป็นจริงอย่างที่เธอพูด ความเป็นไปได้ก็ไร้ขีดจำกัดเลยทีเดียว ภูธรพยักหน้าและมองออกไปยังทิวทัศน์ที่สวยงามของเทรา ใช่สุริยาความเป็นไปได้ในจักรวาลนั้นไม่มีที่สิ้นสุด ทุกการตัดสินใจในชีวิตของเรา เป็นการสร้างโลกคู่ขนานขึ้นมา การที่เธอได้มาอยู่ที่นี่เป็นเพียงผลลัพธ์ของความไปได้ที่เธอได้เลือก และยังมีอีกหลายโลกที่เธอไม่เคยพบแต่ทุกโลกเหล่านั้น ก็ยังคงมีอยู่ และดำเนินไปในวิถีของมันเอง สุริยารู้สึกทึ่งและเข้าถึงความซับซ้อนของจักรวาลที่เขาไม่เคยรับรู้มาก่อน ความรู้สึกนั้นทำให้เขารู้สึกถ่อมตัวและเต็มไปด้วยความชื่นชมต่อความเป็นไปได้ไม่สิ้นสุด ที่ไม่สิ้นสุดในทุกสิ่งที่อยู่รอบตัว